ครับเรามารู้จักเขาภาษาบ้านโคราชเขาเรียกเขาอะไรเขาแพะ
ข้าวแผะข้าวแผะ
เขาแพะ
จ้ะ
ไม่ใช่แพะเนาะ
จ้ะข้าวแผะอันนี้ค่ะ อันนั้นอันนั้นโชว์เดี๋ยวต้องตักให้ใหม่ค่ะ
อันนี้โชว์ มากินเขามากินเขาแพะครับ
ข้าวแผะข้าวแผะ
เขาแพะ
ค่ะ
เขาแพะ
ข้าวแผะ
ก็ทำด้วยอะไรครับเด็ก
มีข้าวต้มมีแบบแกงเลียงค่ะ
แกงเลียงเหมือน
มีปลาผง
ปลาผง
ค่ะพริกแกง
ที่แกง
ค่ะ ใส่ผัก ใส่ผักแบบแกงเลียงค่ะ
เขาแพะ ยังไม่ต้องหลายครับ กินกินเลยใช่ไหม
ค่ะกินได้เลยค่ะ
รสชาติเป็นแบบไหนเขาแพะ
อร่อยค่ะลองชิมดู
คล้ายๆแกงเลียงใส่ข้าวต้มนี่นะ
ค่ะ จ้ะ
ให้สองคำเลย <laughs> ไม่ดีแล้วครับไปกินหลายคน
อุ้ยช้อนสองอัน ลองลองชิมดูค่ะ หาทานยากค่ะ ทีจะมีครั้งเดียว
อ๋อเหมือนแกงเลียงเลยใส่ข้าวต้ม
อร่อย อร่อย
เหมือนใส่ข้าวข้าวข้าว
ใส่ปลาย่าง
ใส่ปลาย่างเออ
ปลาผงค่ะ แล้วก็ใส่หมูบด
คือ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 
ค่ะ
อืมใช้ได้ใช้ได้ก็เหมือนแกงแล้วก็ใส่ข้าว
เป็นของโบราณที่มาจากสมัยก่อนนะคะ
อืมกระตากระตาแกงเลียงเนาะโอเคครับอันนี้ก็มาอุดหนุนตอนนี้อยู่งานเที่ยวเทศกาลพิมายนะครับจักบาทครับปะ
ค่ะค่ะ สามสิบค่ะ
สามสิบบาทมาอุดหนุนกันเลยครับเป็นของโบราณครับแท้ๆเลยครับเนี่ยผมก็เคยกินครับเนี่ย
ไม่มีใครทำขายค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับนี่ก็ทำจักบาทสามสิบเนาะ
ทำขายโดยเฉพาะเทศกาลค่ะอันนี้ใส่ถุง
ครับ ไหนอันนี้อะไร ใส่ถุงก็สามสิบ
ค่ะ
เออสนใจไหมตอนเช้า
อันนี้ตั้งโชว์
อ่ะเอาอันนี้ดา
แล้วตักให้ใหม่ค่ะ
อ่าใส่ถุงดาครับโอเคครับหกสิบบาทเนาะ
ค่ะ
เอามาอุดหนุนครับงาน ที่ปีไม้ครับวันนี้วันที่แปดพฤศจิกายนหกหกนะครับ
วันนี้วันแรกค่ะ
อ่าวันนี้วันแรกมีที่แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองมีห้าวันโอเคครับเอาโอเคครับมาอุดหนุนเขาเขาแพะเขาแพะเขาแพะ
โอเคโอเค
เขาแพะเขาแพะ <laughs> อู้เรียกยากเลย
ข้าวแผะ
เขาแพะ
ขอพึ่ง
อันนี้คิดทำเองหรือว่าดูสูตรจากไหนหรือใครเรา
ทำเองค่ะ ของของเป็นของพี่มพี่ไม้เลยค่ะ
ทำเอง เนี่ย
ค่ะ
ของคนโบราณเนาะ
จ้ะ
โอเคครับครับครับสวัสดีครับ